เริ่มออกสีแล้ว ต้มละไว้ประมาณ 10 นาทีก็พอเจ้า เพราะว่าวันนี้อย่างตี้บอกก็คือฝางของเฮามันเป๋นแก่นใหญ่เจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาจะชวนเพื่อนๆ มาฮู้จักกับสมุนไพรตี้อยู่ตังหน้าของเฮานี้เจ้า อันนี้ก็เป๋นแก่นฝาง แก่นฝางนี่ก็เป๋นต้นไม้ใหญ่เจ้า ใจ๊แก่นของมันนี่มีสรรพคุณอันหลากหลายมากมายเลยเจ้า อย่างตี้โดดเด่นก็คือบำรุงเลือด แก้ปวดเมื่อย บำรุงร่างก๋าย แล้วก็สำหรับคนตี้เป๋นโรคโลหิตจาง แล้วก็โดดเด่นตี้สุดก็คือ แก้ไข้ แก้ปวดเมื่อย แล้วก็ขับประจ๋ำเดือนสำหรับสุภาพสตรีตี้ประจ๋ำเดือนมาบ่ปกตินะเจ้า เฮาสามารถใจ๊แก่นในของมันนี่นำมาผ่า แล้วก็ตากแดด อันนี้ก็เป๋นไม้ใหญ่ตี้มีอายุประมาณ 20 กว่าปี๋แล้วเจ้า แก่นมันก็เลยใหญ่ ยิ่งแก่นใหญ่ ยิ่งจ๋ำนวนปี๋ของมันมากเท่าใด สีของมันก็จะชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็ตี้สำคัญ สีของมันก็เป๋นสีธรรมชาติ สามารถนำไปย้อมผ้า สามารถนำไปเจือจางเป๋นผสมอาหาร แล้วก็บ่มีพิษมีภัยอะหยังเจ้า มีแต่คุณประโยชน์หลากหลายชนิดเลยเจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาผ่อวิธีต้มน้ำฝางกั๋นเจ้า ทำแบบง่ายๆ เลยเจ้า เริ่มแรกเลยเจ้า ใส่ฝางลงไป เฮาจะใจ๊ประมาณแค่สองแก่นก็พอเจ้า ต้มน้ำหื้อเดือด หรือว่าเป๋นน้ำตี้บ่เดือดก็ได้นะเจ้า แล้วแต่เลยเจ้า ได้ทั้งสองวิธีเลยเจ้า เอาน้ำใส่ประมาณครึ่งหม้อจะอี้นะเจ้า แล้วก็ใส่แก่นฝางไปสักสองแก่นก็ปอ นี่ สีของมันก็จะออกเป๋นสีออกชมพูแล้วนะเจ้า ถ้าต้มไปแหมน้อยก็ ถ้าใส่น้ำเต๋มหม้อ ก็รอหื้อน้ำมันเดือด แล้วก็ลดไปสักครึ่งหม้อก็ใช้ได้เจ้า แล้วเฮาก็จะใส่ใบเตยไปตวย แก่นฝางนี่ถ้ามันมีฝุ่นก็เอาไปล้างน้ำหื้อสะอาด แล้วก็นำมาต้มกับน้ำเปล่าบ่ดายนี่เจ้า เสร็จแล้วก็ปิดฝาละไว้ เดี๋ยวรอหื้อน้ำมันแห้งสักกึ่งนึ่ง แล้วก็เฮาก็จะมาเทกิ๋นกั๋นเจ้า เดี๋ยวต้มละไว้ก่อน อันนี้เฮาก็ต้มไปประมาณ 10 นาทีแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเปิดผ่อว่ามันจะเป๋นจาใด แต่ตี้สำคัญฮู้ว่าหอมใบเตยมากๆ เลยเจ้า สีของมันก็จะออกแล้วนะเจ้า เพราะว่าฝางของเฮาวันนี้เฮาใจ๊ฝางตี้มีแก่นใหญ่ ตี้สำคัญก็คือมันปลูกมาเมินแล้วเจ้า มันก็เลยออกสีแดงขนาดเจ้า เดี๋ยวเฮาจะตักน้ำฝางใส่แก้วเพื่อดื่มนะเจ้า บำรุงเลือด บำรุงร่างก๋าย แก้ปวดเมื่อยนะเจ้า ผ่อเป๋นสีแดงขนาดเลยเจ้า เดี๋ยวเฮาจะตักน้ำฝางใส่ในแก้วเลยเจ้า เพราะว่ามันเริ่มออกสีแล้ว ต้มละไว้ประมาณ 10 นาทีก็พอเจ้า เพราะว่าวันนี้อย่างตี้บอกก็คือฝางของเฮามันเป๋นแก่นใหญ่นะเจ้า สรรพคุณของฝางก็มีหลากหลายชนิดด้วยกั๋นเจ้า ตี้สำคัญแล้วก็โดดเด่นมากมายเลยก็คือ บำรุงเลือด ขับประจ๋ำเดือนสำหรับสุภาพสตรีตี้ประจ๋ำเดือนมาผิดปกติ แล้วก็แก้ปวดเมื่อย บำรุงร่างก๋าย ดื่มแทนน้ำ แก้คนตี้เป๋นโรคโลหิตจาง แล้วก็เลือดกำเดาไหล โดดเด่นเรื่องบำรุงเลือดหรือบำรุงโลหิตขนาดเจ้า สมุนไพรพื้นบ้านเมืองเมืองเจ้า